มาใครเริ่มก่อน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
วันนี้น้องนัตตี้จะมาสาธิตเล่นโกะกับคุณแม่นะ
อ่ะแม่เริ่มก่อน
อันนี้เป็นกระดานเล็กหรือกระดานใหญ่บอกเพื่อนๆ
กระดานเล็ก
อ่ะเรามีตัวเล็กๆก็คือตัวบีดสีขาวกับสีดำอ่ะแม่เอาสี
เล็ก นัตตี้ใส่สีขาว
โอเค อ่ะน้องนัตตี้เริ่มเลย
แม่เริ่มก่อนเพราะว่าเสือต้องเริ่มก่อน
อ่ะแม่เริ่มก่อนนะ อ่า อืม แม่จะคอยประชิดประชิดกับนัตตี้นะคะ
อันนี้จะโดนกินนะคะ
อุ้ย
วางไปแล้ววางไปเลยนะคะจะโดนกินนะครับ
<laughs> แย่ละ
บอกเลย
มาถึงก็โดนกินเลย เออ
จะโดนกินนะครับ
นี่ค่ะ อืมนี่ค่ะ โอ้ยกินแล้วเหรอ มันเป็นทำไมอ่ะทำไมต้องโดนกินด้วยทำไมอ่ะ
ก็แล้วก็ตรงนี้นะคะมันคือปากเสือ
อ๋อ
มันก็โดนกินได้
ตรงที่กินไปเนี่ยนะเป็นปากเสือ
แต่ตรงเนี้ยแม่แม่มันคือปากเสือของแม่แม่สามารถกินเม็ดนี้ได้
โอเค แม่กินเลยนะ
กินไปเลย
ตุ้งติ้งกินไปแล้วหนึ่งเม็ดค่ะ
ไม่มีใครแคร์
โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนั้นคือ
มันทำได้มันได้
มันคือ มันคือปากเสือหรือปากอะไร
มันก็คือกฎที่มันสามารถแบบวางได้
อ๋อ โดนกินแล้วนะคะ
โดนกินไปแล้วสองเม็ด
ตายแล้ว อืม
แม่มีทางตรงนี้นะ
โดนกินอะเด
ไม่ใช่แม่จะกินตรงนี้ไง
อ๋อ นี่ก็ปากเสือใช่ไหมคะ
แต่หนูสามารถกินกลับได้ด้วย แม่ก็สามารถกินหนูได้
อ๋อ โอเค
ก็เพราะฉะนั้นก็ได้เท่ากันหมดอยู่ดี
โอเค
นัตตี้จะวางตรงนี้อันนี้ก็คือแม่วางไม่ได้แล้วเพราะนัตตี้วางเพราะว่าแม่ไม่สามารถเอาออกได้แล้วเพราะหนูอุดไว้แล้วนี่เพราะอันนี้ก็เป็น
เพราะอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือ คือจริงๆ วัตถุประสงค์คือต้องทำพื้นที่ของเราให้เต็มใช่ไหมคะ
ใช่อันนัตตี้ลงแล้ว
อ่ะ ทีนี้ นั่น นั่น
โดนกิน
กินแล้วเว้ย เฮ้ย ไปหมดแล้วโล่งเชียว
ไปหมดแล้ว
นี่
ก็ตรงนี้ไม่มีใครเดิน
เดี๋ยวดูนะ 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 ใครจะกินใครกันแน่
นัตตี้จะสร้างพื้น
เดี๋ยวดูนะ แม่ก็จะสร้างพื้นที่เหมือนกัน สร้างพื้นที่ ที่จับกระดานมั่นๆหน่อยลูก เดี๋ยว เดี๋ยวมันร่วง นี่
นัตตี้จะเข้ามาเพราะว่าจะมาเอาพื้นที่ตรงนี้
คุณแม่เล่นไม่เป็นเลยนะคะ ท่านผู้ชม
นัตตี้ลง
แต่ว่าคุณแม่จะใช้
ให้นัตตี้สอน
สัญชาตญาณส่วนตัวนะคะ เอาประสบการณ์การเล่นหมากเก็บ หมากฮอส หมาก
พอแล้วค่ะ
<laughs> หลายๆหมาก หมากข้าม
จะมาจะมาไปทางไหนเนี่ย
หมากข้าม
จะมาไปถึงไหนเนี่ย
<laughs> หลายๆหมากก็มารวมกันที่หมากล้อม แม่ไม่มีประสบการณ์นะคะ แต่ว่าจะเล่นกับน้องนัตตี้
คุณแม่คะถ้าคุณแม่วางอย่างเงี้ยคงได้พื้นคงได้พื้นที่น้อยกว่าเดิมนะคะ
อ่างั้นคุณแม่ต้องมาเจอตรงนี้หน่อยค่ะ
โดนกินแน่ๆขอบอก
<laughs> ทำไมอะคะ ไม่ได้เลยนะ คุณแม่ต้องจัดการ
เย้
ทำอะไร <laughs> คืออะไรอะ
อ่ะคุณแม่ก็ วางตรงนี้ได้
อ่า โอเค พื้นที่ของเราอยู่นี่นะ เราต้องฟิลของพื้นที่ของเราใช่ไหม
แต่น้องใช่ค่ะแต่น้องนัตตี้จะจะไปตรงนี้เพราะว่าของตัวเองอยู่ด้านนี้
บอกว่าฉันจะไม่ยอมให้ใครมา fill พื้นที่ของฉัน เพราะว่าพื้นที่ของฉันคือด้านนี้
นัตตี้ก็ได้มาตรงนี้ได้รอบรอบรอบ
อ่า ตานัตตี้แล้วค่ะ ตรงไหนอะ อย่ากิน
ยังไม่ได้เลย
เอาเอายังไม่ได้เหรอ กินได้ยัง
ยังไม่ได้เลยกินแต่นัตตี้โดนแต่แม่โดนกินไปแล้ว
<laughs> กิน กินยัง
ยัง ปิดแล้วปิดแล้วนัตตี้แม่โดนกิน
กิน ปิดแล้ว ปิดแล้วอ๋อนี่เหรอนี่คืออะไรปาก
ปากเสื้อ
ปากเสือปากเสือโอเค
ตรงนี้ก็คือพื้นที่ของแม่
เอาละ
โอเคมันจบเกมแล้ว
เฮ้ย
เพราะว่าถ้าแม่ยิ่งวางแม่ยิ่งได้พื้นที่น้อย
โอเค
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรา
วางวางวางต่อได้ไหมก็วางให้มันครบครบไปอะไรก็วาง
ไม่ได้เพราะมันจบเกมแล้วแม่ก็แม่ก็แพ้นะเพราะว่าแม่ไม่มีพื้นที่ที่จะนับเลย
อ๋อโอเคเท่านี้ละอ่ะ
อ่ะ
อ่ะนะตอนนี้วิธีวิธีนับนับคะแนนทำทำ
เดี๋ยว แม่ก็จะเอามาถมตรงนี้นะ
อ่ะสีขาวที่แม่กินมีสองตัวเอามาถมตรงนี้
โอเค นั้นงั้นนัตตี้ก็จะถมของแม่ก็คือมีแค่นิดเดียวก็ต้องสควีซเข้าไป
อ่ะ อืม
บอกแล้วทำเพื่ออะไรบอดี้การ์ดเต็มบ้านเลย <laughs> นัตตี้นับสิหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบหกคะแนน
แล้วของแม่กี่คะแนนแม่ไม่มีเหรอ
ศูนย์ เพราะว่าแม่เต็มไปด้วยหมากของแม่
อ๋อแสดงว่าถ้าเรามีพื้นที่ในส่วนของเราเยอะเท่าไหร่เราก็ชนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่นันที่ชนะไปสองกระดานแล้วอ๋อ
ใช่เพราะตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายเราเล่นเราซ้อมไปแล้ว
โอเคค่ะอย่ายอมแพ้ละ โอเคเริ่มเลยค่ะวันนี้เราเป็นกระดานใหญ่
ตอนนี้น้องนัทเราตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนเล่นเป็นกระดานใหญ่บ้างคุณแม่บอกว่าคุณแม่อยากได้พื้นที่เยอะก็เลยให้เล่นกระดานใหญ่แต่ตี้บอกว่าอยู่ที่คนเล่นมากกว่า
เอออยู่ที่เรื่องอะไร
และน้องนัตตี้นะคะเกมนี้น้องนัตตี้จะเป็นสีดำบ้างแล้วคุณแม่จะเป็นสีขาว
อ่ะ โอเคเริ่มเลย
สีดำเริ่มโกนะจ๊ะ
จ้า
วับ
เอาวับ
เนี้ย
เมียว
เหนียว
เมียว
เหนียว
เมียวเมียว
เหนียวเหนียว
เมียว
บล็อก
อืม
แม่วางตรงนี้จะโดนจะได้กิน
เมียว เฮ้ย เมียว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 
แม่อยากทำสิ่งนี้แล้วสิ
กินไปแล้วเหรอ
กินไปแล้วแค่สี่เม็ดเอง
เมียวเมียวเมียว
ตัด
เมียว
นัตตี้อ่อนให้แม่ดีกว่า
ไม่ต้องอ่อนหรอก
เออวางตรงนู้นดีเพราะว่าถ้าวาง
ยังไงแม่ก็ชนะ
แม่ถ้าแม่วางตรงนี้มันแม่จะไม่โดนกินตรงปากเสือ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าแม่กันเอาไว้
โอเคก็ก็นี่ไงแม่ก็กันนะแม่รู้ละแม่รู้ละต้องเล่นยังไงถึงแม่จะเล่นไม่เก่งแม่ก็จะรู้แล้วจะทำอะไร เมียว เอากินอีกแล้วเหรอ
<laughs> กลัวโดนกินเลยว่ะ
เมียวเมียว เร็ว
เดินสิแม่
วางแล้ววางแล้ว
มันตามแม่
เฮ้ยเดี๋ยวต้องเอาพื้นที่เราคืนมาพื้นที่เราอยู่ตรงนี้พื้นที่เรา โอ้ยมาสกัดทุกรายการเลย <laughs> เอาบ้างเอาบ้าง สกัดเราสกัดเราสกัดเราบ้าง อ่ามา โอเค ปิดพื้นที่
อะไรนี่พื้นที่พื้นที่นี้
<laughs> อ่า อ่าอ่าอ่า
นัตตี้ว่าจะเดินต่อต่อต่อเพื่อที่จะเป็นพื้นที่ของตัวเองแม่ตรงนี้ก็มีพื้นที่นะที่ไม่ไปทางนู้นแล้วไปทางนี้ดีกว่า
รู้แล้วเหรอ โอเคเราก็จะไปทางนี้ด้วย
ไม่แม่ตรงนู้นตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มีอ่าตรงนี้แม่ก็วางตรงนั้นพื้นที่อื่นก็จะ
ฮะ อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวนัตตี้จะวาง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ตามแม่ก่อน แม่ต้องวางตรงนี้เท่านั้น
อ้าวตรงนี้ไม่ได้เหรอ
แม่เพราะอันนี้เป็นพื้นที่ของนัตตี้เลยนัตตี้จะล้อมเลย
อ่า จะล้อมไหมเหรอ ไม่ไม่ให้มาไม่ให้
อันนี้ของนัตตี้หมดเลย
ไม่ให้เราจะไม่ให้
ไม่ได้อันนี้เป็นของนัตตี้หมดแล้ว
รู้แล้วก็ไม่ให้เกินไง
ตรงนี้ก็เป็นของแม่ตรงนี้ก็เป็นของนัตตี้แล้ว
เดี๋ยวสิ
แม่ไม่ต้องวางเรียงขอบตรงนี้เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นของแม่แล้ว
จ้ะ
นัตตี้ไม่ต้องเรียงของนัตตี้แล้วเพราะเป็นของนัตตี้
จ้ะ
ตอนนี้เราก็จะต่อสู้ด้วยกันด้วยการเออกินตอนนี้กินแล้วได้พื้นที่กันแล้วก็ต้องมากินกันแล้ว อ่ะนัตตี้วางตรงนี้มากิน
เยี่ยม สาม
ตรงนี้ไม่ได้
เอานี้ไม่ได้หรอคะ
ใช่ไม่ได้แล้ว
เรากินตรงนั้น
งั้นนัตตี้วางนี้ตรงนี้
นี่ กินได้ปะ
ได้ แต่นัตตี้แค่ไม่อยากโดนกิน
เยอะ เมียว
แม่จะร้องเหนียวทำไม
เมียว เมียว
อืม โอ้เสียดายไม่วางตรงนี้เองแต่แม่กินตรงนี้ได้แล้ว
บอกเลยเดี๋ยวยังไม่ได้กินสักตัวเลย <laughs> ช่วยบอกแล้วกันนะ
แม่ได้บอดี้การ์ดแค่คนเดียว
บอกว่าความ ไม่มีความ
แม่ถ้าแม่วางตรงนี้แม่ก็จะได้กินเม็ดนี้นะ อ่าเนี่ย
วางเลยได้กินแล้ว
ง่ายง่ายง่าย นึกว่าตัวเองเป็นสีขาว กันนะอ่ะจบเกมแล้ว
ฮะ จบแล้วเหรอ
จ้ะ
พื้นที่ของใคร
พื้นที่ของ
ใครได้เยอะกว่า
ก็คือเดี๋ยวเราจะมาถมกันแม่ก็ถมของหนูนะตี้ก็ถม
นับใช่ไหมเอาถมก่อนอ่ะ มีสองเม็ดถมตรงไหน
ของแม่ วางไว้ตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้นะ
วางไว้ตรงนี้ก็ได้เพราะว่า
<laughs> มีอยู่สองเม็ดกันนะชนะ
นัตตี้มีนัตตี้มีหลายเม็ดเลยนัตตี้จะเรียง
โอ
แต่ตอ้นนี้เราปิดเราปิดวิดีโอก่อนก็ได้เพราะว่าเราต้องนับ
นับแต้มนะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามคุณแม่ได้ยี่สิบสามนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้า
Writing Writing วาดรูปมาเลย
สามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าคะแนนค่ะคุณแม่ได้ยี่สิบสามน้องนัตตี้ได้สิบจุดเก้าคะแนน
ใครชนะ
นัตตี้